ช่วงนี้ข่าวกับระเบิดของกัมพูชากำลังเป็นที่สนใจอย่างมากในสังคมไทย หลังทหารไทยเหยียบกับระเบิดบาดเจ็บถึงต้องตัดขา แต่รู้ไหมว่ากัมพูชากำลังสร้างอาคารยักษ์เป็นรูปทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง แบบสังหารบุคคลของโซเวียตด้วย และมันก็เป็นทุ่นระเบิดรุ่นเดียวกับที่ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บสาหัส คุณอาจคุ้นเคยกับภาพกับระเบิดเหล่านี้ มันคือทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง แบบสังหารบุคคลอยู่กับที่ ออกแบบโดยสหภาพโซเวียตในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และมันก็เป็นรุ่นเดียวกับที่ทหารไทยสามนายเหยียบและได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะปฏิบัติการทำหน้าที่ลาดตระเวนพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ท่ามกลางการจับตาว่านี่เป็นทุ่นระเบิดล็อตใหม่ที่กัมพูชานำมาวาง ไม่ใช่ทุ่นระเบิดเก่าที่ฝังอยู่แล้วนับตั้งแต่ยุคเขมรแดงหรือไม่ล่าสุดสำนักข่าว Khmer Times รายงานว่ารัฐบาลกัมพูชากำลังสร้างอาคารที่มีรูปร่างแบบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง พร้อมเผยแบบจำลองสามมิติที่ตรงใจกลางมีอาคารคล้ายทุ่นระเบิดนี้อยู่จริงๆ และนี่เป็นการยืนยันโดยเลขาธิการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งกัมพูชา โดยชี้ว่าอาคารรูปทุ่นระเบิดนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์สันติภาพเตโชในจังหวัดเสียมราฐนั่นเองมันจะเป็นอาคารทรงทุ่นระเบิดสูง สิบเจ็ด เมตร กว้างยาวแบบจัตุรัสด้านละ หนึ่งร้อยแปด เมตร ชั้นสอง จะเป็นทรงกลม รัศมี ห้าสิบสอง เมตร เพื่อให้คล้ายกับทรงทุ่นระเบิด คาดว่าอาคารแห่งนี้จะเสร็จสิ้นและทำพิธีเปิดในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก เลขาธิการศูนย์ปฏิบัติการกับระเบิดชี้ว่าอาคารแห่งนี้จะสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลกัมพูชา เพื่อปฏิบัติตามอนุสัญญาออกตาวา เพื่อแก้ปัญหาทุ่นระเบิดของโลกเพราะกัมพูชาเองถือเป็นประเทศที่กระทบจากการวางกับระเบิดและทุ่นระเบิดมหาศาลในช่วงสามทศวรรษสงครามกลางเมืองที่สิ้นสุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่ปัจจุบันแม้จะเก็บกู้ไปมากก็ยังเหลือทุ่นระเบิดในหลายพื้นที่ทั่วกัมพูชา สี่ถึงหก ล้านลูก โดยกัมพูชาให้คำมั่นจะขจัดทุ่นระเบิดให้หมดไปภายในปี สองพันสามสิบ